อ่าข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับอ่าเรามาดูกันนะครับ ข้อนี้นะครับบอกว่านะ อ่า ตัวต้านทาน สอง ตัวที่มีค่าความต้านทาน สี่ โอห์มและ หก โอห์มต่ออนุกรมกันนะครับ ในวงจรไฟฟ้ากระแสตรง ถ้าความต้านถ้าความต่างศักย์ค่อมตัวต้านทาน สี่ โอห์มมีค่า สิบสอง โวลต์ จงหาว่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทาน หก โอห์มมีค่ากี่แอมแปร์นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองหากัน อันนี้ก็เห็นออกบ่อยเหมือนกันนะ เรื่องของกระแสไฟฟ้าออกทุกปีเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าตัวต้านทาน สี่ โอห์มและ หก โอห์มต่ออนุกรมกัน ก็ได้จะได้ลักษณะวงจรน่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ คือตัวเนี้ยตัวต้านทานตัวที่ หนึ่งนะครับ อ่า สี่ โอห์มนะครับ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ สี่ โอห์ม อาร์ สอง นะครับ เท่ากับ หก โอห์ม อ่า เสร็จปุ๊บ ถ้าความต่างศักย์ตกค่อมตัวต้านทาน สี่ โอห์ม สิบสอง โวลต์ แปลว่าความต่างศักย์ที่มาตกค่อมตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเราเอาโวลต์มิเตอร์มาวัดเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะได้เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ จงหาค่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทาน หก โอห์มนะครับ เขาถามหากระแสไฟฟ้าตรงเนี้ยนะครับ ของ หก โอห์มเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ วิธีการหานะครับ วิธีการหาเนี่ยเราก็หาจาก ตัวนี้ก่อนนะครับ หาก่อนว่าตรงเนี้ยกระแสไฟฟ้า ไอ หนึ่ง เนี่ยเป็นเท่าไหร่ นะครับ ของที่ไหลผ่านตัวไอ้เจ้า สี่ โอห์มเนี่ยว่ามีค่ากระแสไฟฟ้าเป็นเท่าไหร่ วิธีการหาเราก็อาศัยกฎของโอห์มเลยครับ V เท่ากับ I คูณ R นะครับ เราก็จะได้ V ตรงเนี้ยคือความต่างศักย์ของเราใช่ไหมครับ คือ สิบสอง โวลต์นะครับ I กระแสไฟฟ้าที่เราจะหาติดค่าไว้นะครับ คือ ไอ หนึ่ง ตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ ความต้านทานหรือ R ของเรามีค่าเป็นเท่าไหร่ มีค่าเป็น สี่ ใช่ไหมครับ เราก็จะย้ายข้าง สี่ นี้คูณอยู่ใช่ไหม ย้ายมาหารก็เป็น สิบสอง หารด้วย สี่ นะครับ อ่า เราก็จะได้ค่ากระแสไฟฟ้า ไอ หนึ่ง ออกมา อ่า สิบสอง หาร สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สาม สิบสอง นะครับ ก็จะได้เป็น สาม แอมแปร์ ใช่ไหมครับ อ่า ทีนี้ อาศัยหลักการตรงนี้นะครับ หลักการของการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับ อ่า เราจะอาศัยหลักการตรงนี้ว่ากระแสไฟฟ้าที่ต่อแบบอนุกรมเนี่ยจะมีค่าเท่ากันทุกจุด เขาหมายความว่ากระแสที่ไหลทางเนี้ย ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม เนี่ย กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่าน ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม เนี่ยจะมีค่าเป็นไงครับ เท่ากันหมดเลย เห็นไหม กระแสไฟฟ้าจะมีค่าเท่ากันหมดเลย อ่า ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราจึงอนุมานได้ว่าตรงเนี้ยเป็น สาม แอมแปร์ ถ้าเกิดไหลผ่านตรงเนี้ยนะครับ ไหลผ่าน หก อ่า ตัวต้านทาน หก โอห์มเนี่ยก็ต้องไหลผ่านกี่แอมแปร์ครับ ไหลผ่าน สาม แอมแปร์เหมือนกัน นะครับ ถ้าเป็นการต่อวงจรแบบไหนครับ แบบอนุกรมใช่ไหมซึ่งจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นแบบขนานเราจะใช้วิธีนี้ไม่ได้นะครับอ่าแต่ว่าถ้าเป็นแบบอนุกรมให้เราทราบไว้เลยว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยจะไหลเท่ากันนะครับ ทุกจุดนะครับ ดังนั้นตรงเนี้ยไม่ว่าจะตัวต้านทานนะครับอ่าสี่โอห์มหรือหกโอห์มก็จะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านที่สามแอมแปร์ สมมุติครูเอามาต่ออีกตัวหนึ่งตรงนี้ หรือไปต่อตรงท้ายตรงนี้ กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตรงนี้ก็จะยังคงเป็นสามแอมแปร์เหมือนเดิม ไหลผ่านตรงนี้ก็ยังคงเป็นสามแอมแปร์เหมือนเดิม นะครับ นี่คือการต่อแบบอนุกรมที่จะทำให้กระแสไฟฟ้านั้นไหลเท่ากันทุกจุดนะครับ ซึ่งจะ คนละแบบกับขนานนะ ถ้าแบบขนานเนี่ยจะมีผล คือความต่างศักย์จะเท่ากัน ต่างกันนะ ถ้าเป็นแบบอนุกรมกระแสไฟฟ้าจะเท่ากัน แต่ถ้าเป็นความต่างศักย์เนี่ยจะเป็นแบบขนานนะครับที่จะเท่ากันนะครับ ถ้าเป็นความต่างศักย์เท่ากันก็จะมีผลทำให้ความสว่างของหลอดไฟนั้นเท่ากันนั่นเองเมื่อเราต่อแบบขนาน นะครับ ตรงนี้นะก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อนี้ ก็ออกค่อนข้างบ่อยนะสำหรับเรื่องกระแสไฟฟ้าแล้วที่สำคัญคือตรงนี้นะ ตารางตรงนี้นะครับ อยากให้นักเรียนทำความเข้าใจให้ดีว่าการต่อแบบอนุกรมเป็นการต่อเส้นสายไฟเส้นเดียวนะครับ กระแสไฟฟ้าไหลผ่านทุกจุดเนี่ยจะเท่ากัน แต่ถ้าการต่อแบบขนานเนี่ยนะครับ การต่อแบบขนานเนี่ยจะมีผลคือจะทำให้ในส่วนของความต่างศักย์เนี่ยนะครับเท่ากันทุกจุด วี หนึ่ง วี สอง วี สาม เนี่ยเท่ากันทุกจุด จะทำให้หลอดไฟไม่ว่าเราต่อกี่หลอดนั้นความสว่างของหลอดไฟจะเท่าเดิม นะครับ เพราะว่าความต่างศักย์มันเท่ากันนะครับ แต่กระแสไฟฟ้าถ้าเป็นในส่วนของแบบขนานเนี่ยจะแยกไหล นะครับ จะแยกไหลหมายความว่าขึ้นอยู่กับว่าตัวไหนที่กินไฟมากกินไฟน้อยนะครับ มันจะไหลไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเป็นกระแสไฟฟ้านะครับ ส่วนสูตรการหาก็จะได้เศษหนึ่งส่วน R เท่ากับเศษหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่ง บวกเศษหนึ่งส่วน อาร์ สอง บวกเศษหนึ่งส่วน อาร์ สาม ถ้าเป็นแบบขนานนะครับ ถ้าเป็นแบบอนุกรมเนี่ยนะครับ กระแสไฟฟ้าเนี่ยจะไหลทุกจุดเท่ากัน แต่ความต่างศักย์เนี่ยนะครับ ความต่างศักย์เนี่ยจะถูกแบ่งออกไปเรื่อยๆนะครับอ่าสมมุติทั้งหมดเนี่ยมีความต่างศักย์ที่ สิบสอง โวลต์ ถ้าสามหลอดเนี่ยก็จะถูก ถ้าความต้านทานเท่ากันนะ มันก็จะถูกแบ่งออกไปประมาณ สี่ สาม สิบสอง นะครับ ก็จะได้ประมาณ สี่ โวลต์ สี่ โวลต์ สี่ โวลต์ การแบ่งแบบนี้ก็เลยทำให้ในส่วนของความสว่างของหลอดไฟ ยิ่งเราต่อหลอดไฟมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าต่อแบบอนุกรมที่เป็นเส้นเดียวแบบเนี้ยนะครับ จะทำให้ความสว่างของหลอดไฟนั้นลดลงเรื่อยๆ ซึ่งต่างจากการต่อแบบขนานที่ยิ่งเราต่อไปไม่ว่ากี่หลอดต่อกี่หลอด ถ้าแบบขนานความสว่างของหลอดไฟจะยังคงเท่าเดิมนั่นเองนะครับ อันเนี้ยก็เลยอยากให้นักเรียนทำความเข้าใจเอาไว้นั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้อถัดไปนะครับ ข้อนี้ครูก็เห็นออกเกือบทุกปีเหมือนกัน เช่นเคยมั่นใจว่าน่าจะออกมากกว่าร้อยละแปดสิบเช่นกันนะครับ ในเรื่องของอ่ากฎของโอห์มนะครับ ตามตารางนี้นะ ส่วนโจทย์อาจจะไม่เหมือน